สวัสดีเจ้า ยายดาวจะมาทำข้าวซอยน้ำเงี้ยว ข้าวซอยเหนือเจ้า มีซี่โครง เนื้อหมูสับ น้ำส้มมะขามเปียก น้ำพริกข้าวซอย ถั่วเน่าแผ่นเจ้า ใส่เยอะๆ เนาะ ในพริกนี่ก็ต๋ำใส่เจ้า ดอกงิ้ว มะเขือเทศ มันเต็มโต๊ะเจ้า น้ำเดือดแล้วเจ้า เอากระดูกหมูลงต้มเลย ใส่น้ำมันเจ้า เอาคั่วพริกเนาะ น้ำพริกข้าวซอยนี่มันเยอะเจ้า แต่ป้าดาวก็จะคั่วหมดเนี่ยเนาะ ทีนี้ป้าดาวก็จะตักออกเจ้า คั่วไว้ เอาหมูลงเจ้า หมูสับเนาะ ทำข้าวซอยน้ำเงี้ยว ข้าวซอยเหนือ ทำข้าวซอยหื้อลูกหื้อหลานกิ๋นก่อนเต๊อะเจ้า เมินแล้วนะบ่ได้ทำ อยากกิ๋นน้ำเงี้ยว อยากกิ๋นน้ำเงี้ยว แม่ทำให้หน่อยว่ะ เออ ดอกงิ้วเจ้า เอาคั่วตวยเจ้า หรือว่าบ่คั่วก็ได้ แล้วแต่ ถ้าคนไหนบ่มีเวลาก็เอาใส่หม้อต้ม ใส่หม้อต้มได้ ถ้าบ่มีเวลาแล้วนะ เอามะเขือเทศใส่นิดนึ่งเจ้า ก็เดี๋ยวเอาใส่ทีหลังอีกเจ้า ก็เดี๋ยวเอาใส่ทีหลัง เอาคั่วตวยในนี่สักหน้อยนึ่ง เจ้า ตักใส่หม้อต้มกระดูกนี่เจ้า เนื้อหมูนี่ซอยหยาบๆ เจ้า เออ ซอยว่าลาบ ลาบ ชิ้นน้อยก็มี ชิ้นใหญ่ก็มีเจ้า โอ้ มันลังเผ็ดเหียก้าเนาะ ตักพริกออกแล้วเนาะเนี่ย โอ้ มีกะจิ๊น แต่ว่ากั๋นเนาะ ทั้งกระดูกทั้งเนื้อ 2 กิโลป๋าย มานะเจ้า มาทำข้าวซอยน้ำเงี้ยวเจ้า เหมาะขนาด หนัวโอ้โล่เจ้า จิ๊นทั้งนั้นเลยก่ะ มันบ่อ้วนได้จาใดเนาะ เจ้า ทีนี้เฮาก็มาปรุงกั๋นเลยเนาะ เกลือเจ้า เกลือ ป้าดาวใส่สองรอบแล้วนะ เกลือเนี่ย ข้าวซอยแป้เกลือเจ้า น้ำส้มมะขามเปียกเจ้า ใส่ไปทั้งแยมันนี่แหละ มะขามเปียกเมืองนอกนี่นะ ของไทยนะเจ้า แปงเหลือทองคำก่อน น้ำต๋าลทรายเจ้า 1 ช้อนชา 2 ช้อนชา 3 ช้อนชา ปอละเจ้า จ๊อนน้อยๆ นี่เนาะ บ่ใส่เนาะ ก็ยังแหมน้อย ใส่แหมน้อยได้เนาะ 3 ช้อนชา ทีนี้ก็ผงชูรสเจ้า พอละป้าดาวนี่ ของมันจะลำเจ้า มันอยู่ตี้ฝีมือเจ้า ผงชูรสนี่บ่ต้องเยอะ <coughs> ป้าดาวผงชูรสซองน้อยๆ น่ะ น้อยสุดน่ะ กิ๋นได้เดือนนึ่งเนาะ ทีนี้ก็ซิมเจ้า ค่ะ เหมาะ อร่อย ใส่น้ำส้มมะขามเปียกไปอีกนิดนึ่ง มะเขือเทศเจ้า ถ้าเทน้ำมันก็ซ้อเนาะ น้ำมันเต๋มหม้อเจ้า นี่แล้วใส่ว่าบ่เต๋มหม้อเจ้า ลองเทลงนั่นน่ะ น้ำก็จะเซาะลงเนาะ นี่เจ้า ทำกั๋นดูเจ้า ใผดูจบนี่ทำได้เลยเจ้า ยาวหน่อยเน่อ ทำคลิปข้าวซอยวันนี้ เป๋นหยังเจ้า เมินๆ นานๆ นี่ครั้งนึ่งเนาะ เอาละเจ้า สุกละ เส้นก๋วยเตี๋ยวป้าดาวก็ลวกเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่บ่ถ่ายคลิป เจ้า ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ยกมาตางหม้อเจ้า หนัวโอ้โล่มะขนาด ข้าวซอยป้าดาวบ่ใส่เลือดนะเจ้า เมืองนอกนี่เปิ้นบ่กิ๋นเลือดเนาะ แต่ถ้าจะซื้อจะใส่ก็ได้ แต่ต้องไปสั่งตี้ร้านอาหารไทย บ่กิ๋นนะเจ้า ค่าส่งเป๋นพันๆ เนาะ มีทั้งเส้นหมี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวเจ้า เอาปนกั๋นเนาะ เส้นก๋วยเตี๋ยวแห้งเจ้า เอามาลวกเอา ถั่วงอกเจ้า ถั่วงอก รอก่อนเจ้า ก็เดี๋ยวเอาใส่ทีหลังเนาะ มีทั้งกระดูกอ่อน กระดูกแก่เจ้า ซี่โครง ถ้วยนี่แหละเจ้า ป้าดาวจะกิ๋น <laughs> ถ้วยนี่แหละเอ๊ะกะ ถ้าอยากเผ็ดก็นำหน้าเจ้า ผักชีไทยเจ้า ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ชอบนะ ผักชีไทยเนาะ ป้าดาวปลูกหลังบ้านเต็มนะเจ้า นี่เจ้า ทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ เนาะ เจ้า เรียบร้อยละ <coughs> ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ